สิบ่หักครึ่งบ่ให้มานักตายแท้
โอ้ บ่พี่หาสิมานักกระดอกกระเดียบ่สบายดีจ้าพี่น้องจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่อาจรอบ
เป็นอันนี้เรียก เป็นอันสไลด์สบายดีเด้อ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ำจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวเฮือนบ่าวเอื้ออีกแล้วนะจ๊ะทุกคนเนาะ
ไอ้มาท่อน มีกินบ่
ผัดกบจ้าผัดกบนะจ๊ะ
มีกล้ากินเป็ดตอนดึกบ่
ไม่มีเป็ดจ้ะ
ไก่กูไม่กินไข่จะไว้ทำไมนะเอามาฆ่ากินเลย
เออ เนาะเจตุ๋ย
ฉันจะไปลงเสื้อ
มาจ้าพี่
เสื้อตรงนี้ก็มีนะ
มันไม่จบฉันก็จะปล่อยมัน
มาจ้าพี่น้องจ้ากินข้าวจ้า
เจ้าคิดเบื้องมันตั้งแต่ตะไคร่ห้างนั้นทันไข่มามันซาอยู่สู้มือสู้มือ แตกหลายหน่วยล่ะเขาเจ็บคอย
ให้เราไปเด้อตับกบนี่บริยากเด้อยันหน้าดำ
โอ้ย ให้มันดับในไม่ใหญ่เอ้ยจะสิไปอยาก อันนั้นอะไร
เอาซิกก็ได้
ทางกระตุยบอ
เอาเออ
โอ้ยเนาะ
มาจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวผัดกบกันนะจ้าทุกคน
ทอดไข่อะนะ
กูบ่าวหน่อยถ้ากินรอบดึกพี่น้อง จ้า
อาร์ต
เฮ้อ
คุณเจ้าทอดไข่แบบนี้สิ
โอ้ย
อีโน่เจ้าว่ะ
เจ้าก็อยังมาหาที่มานี่แค่ได้กินได้กินรถ
คอยบอกกล้ากินเลย
กระเบื้องมันก็ดังมันก็ดังผู้
โอ้
คอยบอกกล้ากินพวกครบเรื่องของเฮ็ดตับเขาเฮ็ดกินคนบ่ได้เคยเอาไว้ตับ
โอ้ยกินไปเลยแม่ยาย
จากคนเดียวมันแสะ
นี่หน้าดำเด้
ไม่ขมเด้
เจ้าอะไรยาดำนะ
อ้าวลองเบิ้งกันยังหู
เอาไปกินนะเฮ้ย มันดับนะ
เอาบอกกินเฮ้ย
เฮ้ยขากินแล้ว
เอาออกเฮ้ย
คาบุกิบ่เฮ้ยอ้าวว่าเฮ้ยแต่คนเดียวมันแสะดำๆนะ
มันมีกินบ่ ไอ้ยาที
มันไม่ใช่จังกิน มันยังอายกอง
ก็ นี่ไอ้ก็
ง่ายกล่องเด้อ
เป็นเมียเป็นนางเอกแบบนี้เนาะ
ซีมือแล้วไม่ใช่ใส่ซีมือแล้วไม่ใส่ตับนะมาพี่
เวลากินแล้วตับมันยานาดำเด้อไปแล้วนี่นายได้ใจเอาใจมาที่แตกยัง
ไม่ใส่ เออ
โอ้ย
เอาโทน้ำอีกอ่ะ
จากคนนี้มันเละ
เนาะกระดูกมันก็แข็งนะ
ไปเราตายเปื่อยแต่มึงจะโทษหากูเองนะมึงอยากถูกกินข้อยบ่
เออ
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 นั่นนี่มันเขามันหักเขาแล้ว
พี่เล่า
เนี่ยดิ
ว่าอะไรแล้วก็ไม่ได้ยิน วันไหนน้องพึ่งเด็ดเฟ้ยเนื้อกูที่แตะข่อยบ่
อืม
ฮะ มาหลอกกินโค้ยยังมึงเยอะกินเลยคืนนี้นางจะกินแต่มึงเยอะกิน อยู่เสือ เออไปแล้วกินห้ามบ่ อ่ะกูเยอะแนวอื่นกูไม่เยอะกินกูจะกินห้าม ถ้ามึงล่างมันเกลี้ยงโหลดกูไปกูกินอะไร แม่นว่าได้เอาจอกคูดเอาเด้อขี้หำนะโอมนะ
<laughs> คน
เออ
ปวดตัวมาแต่งเนาะเดี๋ยวมันยิ่งมาย่างยัง
จ้าว่าแบบแปะรูปมันจัง
เฮ้ย
เพราะแน่ตัวเองอยากอยู่แล้วไปว่ามึงมาก
เอากระทรวงงบเสงี่ยมแหน่เก็บทรงเก็บมาดแหน่มัน
บ่ได้ว่าเบอร์ไปเก็บส่งให้ตัวเองหิวตายจนแขวหักเล่มนึงก็ยังบ่ได้สิแตกน้ำหมู
ตามไปเด้
ไปเด็กแอวหักเด้อ
ใครเสียวหัก
อืม
วันนี้มีคนเสียว
โอ้
นี่เด้
หักเด้อ
แต่ที่ว่าอยากไปทอดอยู่มันสิบ่หักได้
เป็นผู้หญิงบอบบางกันสงบเสงี่ยมตะวาเฮ้ย
บ่ เป็นว่าผู้หญิงกับบ่แม่นสิว่าบอบบางปานนั้นจนสงบเสงี่ยม
คันว่าผัดน้ำปลาต้องใส่น้ำปลา
บอบบางแต่แนวอื่นเด้อกันเรื่องคุยเนี่ยบ่ได้บอบบางเด้อ
ก็จะไม่เค็ม
อืม
มันบ่เค็มแต่สิว่าผัดน้ำปลา
ไปจางอะไรกินมัน
อืม
ทำนวดจังว่า
ยังบ่นัวอยู่บ่จานั้น
อืม
มันกินแก่เลย
อืม
เอามาเช็คลงไว้ได้เด้อครับ
กบกับกระดูกแข็งกันเนาะ
อืม
แต่ก็อยากได้กบอ่ะ อยู่ในห้องน้ำ
อืม
เออ
กบกินขี้ในห้องน้ำครับ
กบคอยมาแต่คุณได้อันนี้นั่น
ก็ไม่อยากมาลาดอะไรนี่นะ
น้ำไปกวนเด้อ กับข้าวอามาลากับเอซีรอบก่อนผม
เกี่ยวไปแล้ว
ขอใส่ออกไปแล้วล่ะเจ็ดตัว จะแซ่บอยู่บ่
แต่มันก็อยากตับมัน ยังมันหลักเขา
แต่บอกกินตับมันนะ
มันหลักเขาสวย มันงามดำด้วย
กินที่นี่ทอดไข่นะครับบอกกินเลย เป็ดบ่ได้กิน
เออหาว่าวเด้อ ทอดตังว่าสี่หาหน่วยสิมาหับเป็ดกิน อืม
บอกว่าทอดหลายพูดแล้วมันเป็นยังไง
มันแตกเลย
มันแตกกระเป๋ามันก็เน่า
มันบ่หนาวเข้าตู้เย็น
มันก็ไปเรื่อยๆกินนะก็เฮ็ดได้
ไข่อันนี้นะ ทอดสองหน่วยกับเต็มหม้อเลยมันหน่วยใหญ่
แต่ขยิบใส่ยังคันว่าอยากที่แตกลายกับจังบ่ต้มมากิน
อืม ต้มน้ำได้ ของนายอยากกินทอด
อันนี้มันบ่แม่นทอด
มันเป็นหยัง
เผา
เปล่า
มันเกิดตอนที่นายไก่ที่ยาก็ยังทอดไข่ที่ดำแบบนี้แต่นายนี่น่าจะกระทอดที่เหลือง
อืม อืม
นี่แปลว่าพูด
ค่ะ
เปล่า
อยากคือเฮ็ดทานเพื่อเฮาเห็นในว่าในโคกมันเฒ่าจนโซ่นะ
เบิ่งในนี่
มันไฟแห้ง
มันไผ่แห้งเฮ้ย
แต่มีเฮ็ดกินให้ยานี่พอดีได้ถือตีนยา อยู่น้ำยาบ่ได้เดี๋ยวเฮ็ดกินแบบนี้นะ
อืม แต่ให้ญาติเทศจูกินตะบาเฮ้ย
เอ้าแมงไม้นี่มา
กินแล้วนั่นแม่งเลยหน่อยนึง
อืม
ไปมันสิง่าย กินแล้วกินแล้วเขากินยันหน้าดำจะกินผักอยู่ ตับกบเห็นตับกบแต่เกิดมาบ่เคยเห็นเขาเห็นกินตับกบเธอเด้อ
อืม
ก็แซ่บอยู่แล้วล่ะ
บ่
จะไปกินตับกบบ่ยันหน้าดำ
หน้าดำยันหน้าดำ
จ้า
ยันแต่งเพศบ่งาม
ยันแต่งเพศบ่งามพี่น้องเอ้ยยังบ่กินตับกบ
บ่แม่นยันแต่งบ่งามบ่แต่งกับบ่งามมันหน้าดำเขาผ่าปื้อๆอยู่
อันนี้ผัดผักพี่น้อง ที่เจ๊ตูดเป็นว่าแซ่บ
แต่ว่ากันจะกินกบกับยันหน้าดำ
อืม
ตับมันป่องอยู่
อันทอดไข่กระดับปื้อๆแบบ
ตับไก่ของไก่อันนี้ตับกบ
อืม โอ้ยแซ่บเด้อพี่น้องเด้อผัดกบนี่ก็ได้
มันได้กบตัวนี้มัน ทำไมมันยืนเตะคนโซ่กับยันล่มอยู่เร็วตีนโปรตีนมันนั่นนี่
กินบางใหญ่บ่
โปรตีนนี่
ง่ายเลยคือ
ง่ายเลย
มันได้3,000 ปีเดี๋ยวบ่
อืม
เออกินผัดกบมือดีบ่มีอัน
พายุพาลม
อายุเก่า
อืม
มือก็โลบ่จักพัดลมบ่จักที่เข่าผิวว่อนอยู่
อืม
สิย่างนั่นเด้อตุ๋ย เจ้าก็กินน้ำทอมกับปิ้งมันมันมาย่าง
นั่นใจมันจะนะ
มันอยู่ในนั้นนะเฮ้ย
ได้บ่
มี
ก่อนอีนะสัตว์บ่กินลำดอกเขานี่ กินมันดีกว่า
สองหัว
ตะกี้ว่าสิตั้งลำบ่ตั้งห้องห้ามเราจะกินปิ้งมัน
พอบอสองหัว
อืม
สิอิ่มย้อนนะแต่ดังไพ่มันตรวจทานที่ซื้อเท่านั้นแหละ
นี่ลมมากเลย
เกาหัวกับหัวจองกับปั้นเนี่ย
เมื่อวานคนทั้งวันคืนแห้งสุดเลย
อืม
ไปนะแม่ไปโมกมันไว้นะ เอาไข่จีเบิร์ด
เราแล้ว เราแล้วกัน
ไข่จีเบิร์ด
ตำรวจ
กระทบได้เนาะไม่ได้กินเท่าไหร่เนี่ย
อืม
อย่าง
โอ้ยฝนตกมาเลยจากครับผม
บู
ไฟไหม้
มาน้องแมลงน้องลามโนลาทอดไข่
หน้าลมมาแล้ว
ทอดกระทอดบ่ได้ไข่ใหม่น้ำมันหมู
ทอดแต่ทอดไข่ไฟใหม่มัน
บ่ผ่านเด้อทอดไข่
เป็นอะไรนะ
คือผู้ทอด
มาน้องแมลงน้องลามโนลาได้ทอดไข่ สมัยกูเนี่ยเขาเอามือเขาเหนียวแล้วมโนลาทอดไข่
ผ่านกัน
มาน้องมาแดงน้องลามโนลาได้สี่ปู
อืม
ปูกับปู
ปูกับปูเท่าเท่าแห้งสีเดากับบอม
กิน
อื
ี
แน่ๆนี่เข่าไม่นี่
ม
มโนลาน้องลาก่อนขี่ใหญ่ บ่ได้ใหญ่แต่ก่อนขี่น้องก็ใหญ่น้ำ
เออ
เออ
เปิด
เบิดเหรอ
ลมเนาะ
มันเป็นอะไรกันว่าพัดกบพัดเกียดแต่บ่น้ำ
เนาะ
มันเป็นยังบ้างอันนั้นนะ มันคือมุนคือหมักข้างนะ มันไม่ได้นะ
กินแน่ดิ
จะมาขึ้นตาดิแฮะ
เอาก็มันอยากได้มันได้ปั่นกินกันยากมีสูตรกินด้วย
ไม่ได้ว่าบริกินข้าวในล้างเฮือนนั่นเอากินนี่
อะไรก็หุ้งนี่ไม่ได้ว่าที่แต่ไปขันนี้ละ
ต่อยติดนี่ดีกว่ามาต่อย
อันหมดยันมาพ่อกันเลยต้องไปดักมาป่าหน่อมาย่างกิน
ว่ากินแล้วพี่รักผมยังมันชุดตับมันยังมันกด ของตับหนึ่งก็ไรเนาะ
เอาไปมันเบิร์ดไปครบมันไปไหม
เอาเนี่ยอาจับเนี่ยเอาเฮ้ยเอา
เฮ้ยมาพี่เฮ้ย
เอาไปตามมันไปเบิร์ดเร็ว
กับตาเฮ้ยเนี่ยเอาเฮ้ยตา
มาเฮ้ย ฉันจะพูดบริยานวันนะเขาพกเขาผ่าฉันเก่ง บ่ได้บ่
ขออนุญาตเกลี่ยเด้อพี่น้องอันนี้เฮ้ยกับตา
โอเคเด้อเฮ้ย
ตับเนื้อ
บ่ปลอดภัยเนี่ย
เยี่ยมมันแหละ
โอ้กระดูกมัน
กระดูก
คอยว่ามันบ่ได้เข้มเกือดอกมันเข้มไผ่ใหม่กระทะนั่นนะ
เออเนาะ
ปลอดภัยตายทั้งทำบ่ได้ปีนบ่ได้ปีน
ยังว่าน้ำอัน ไฟแห้งยังว่า
แห้งกับตอนแห้งปานนั่น
โอ
ยุก้โอ้เนาะจะตุ๋ยเนาะ
ทอดผักบุ้งไฟแดงจะได้ลวดหัวหน้าผากเขามาเห็นไหม
กินกระน้ำเฮียข้างเนี่ยเว้ย
มันพอ
ก็จะเอาอันดำๆมันออก
เจ้าท่านฉะนั้นได้พันนั้นท่านยังมันเบิด
เอาหมกมันไปเอาออกไหม กินเถอะกิน ข้าวไทยเองนี่
เค็มเฮ้ยเค็มเค็ม เออ
มันใส่มากนั่น
ในกระต้านั่น
ตาตัวไหน
อันแรกกระตาอย่างนั้น
มันบ่ทันล้างเด้อ
มันบทันเดล่า
น่าบอกเคยล้างดอก
บ่เลยบ่เฮ้ยไอ้อีกแม่จะป่วงซองบ่วง จะได้ตักข่าวตื่มพี่น้องความแซ่บความนัวเด้อจ้า
มันใส่กระตาอย่างนะ
โอ้โหจะบ่เห็นบ่หอจะรีแรงอยู่คือว่าตั้งบ่เฮ้ย
มันก็เป็นแต่เฮ็ดนายแต่บ่อยากแค่
ตั้ง มันเป็นอะไร
เดี๋ยวบางทีปีมันยากอยู่
เออ
มันก็ฟูจี้คือฟูจี้นั่นน่ะ
เห็นมันหยะอยู่
เห็นมันแย่อยู่
ไอ้เจ้ย มันคือตีนแตกเจ้ายุ
โอ้ยยันพัดลมเฮ็ดตัวนี้เนาะกรับตักตัก มันเอาแขนค่อยเธอนึงเลยนะ บ่หยิบทางนี้ครับแบบประตูนะ
อะไรเม็ดจี้ก็
แต่มันนั่นน่าบุกินทอดเอียง
มันหมักมัน
ไปยังมือไปหาคุณมันแจ้งปะ
มันยังมันเบิ่งมันแข็ง
บ่ มีเปลี่ยนคู่แกงขึ้นนะฮะก่อนเนาะ
ยัง
มันยังแบบเปลี่ยนคู่แกงคู่ออก
มันแกงเอาคูดยามนี่แล้ว
เดี๋ยวสิได้
เมื่อก่อน
มันบ่เรือ
ติดต่อ
จะแบบเปลี่ยนคู่แกงคู่ออก
บ่แซ่บบ่
เดือนซองฉันไปคุดก็ยังแซ่บ
มันคือมันเปลี่ยนไหม
แห้งดินอันนี้แห้งอันนี้คากเฮ้ย
โอ้คนไหนปึ้งนะ
แห้งกับมัน แห้งกับคากแห้งกับเหนียวแห้งกับนึบ ยามพ้นน่ะดอกมันจะข้าวมันจะเป็นน้ำลายดิ
อืม
มึงกระจกของกูนะกูจะทำมึงซิมเบิ่ง
หาล้างบ้าน ขาวอยู่แล้วเนาะเฮ้ย คือขาวกันนั้นแหละเฮ้ย
คือแบบ
แต่ขาวเนาะ แต่นั้นยังไม่ได้กินข้าวไหม้อยู่เลยนะไม่กินข้าวเก้า
โอ้ยเขาเก้าสี่มาสองเป่ายังสองเป่า
โอ้ยนี่ก็ลองหนึ่งเบิ่งซื้อดอก กระแสบอยู่ ย่านไม่ได้กินข้าวไหม้
ก็เลย
ก็เลยซิมกิน
แล้วสีผสมกันเอออันมาผสมกัน
โอ้มันแข็งนะอย่าเฮ็ดนั่นนะมันก็ได้ มันแข็งอ่อนแข็งอ่อนถ้าจะจีหนึ่งแข็งเหรอ
เลี้ยงมาหาเอามาตานคักมันยัง
บอกลาไว้เจ้าก็ไปคือเก่า
โอ้ย
เหลือสองสหายตาเปียกแล้วจ้าทุกคน สัญญาไปแล้วจ้าเหลือแต่
เอาข่าวเฮดไลน์เพราะว่ายันทุกคนบ่อิ่ม
เพื่อเด็กๆพอเด็กๆพวกกินเพราะละ
มันก็ได้อยู่นะแต่มันหวานไปนิด
และพี่น้องบอกว่าอะไรอย่าห้ามเปิดผู้มาคำว่าเป็นสีแห่งลายเนาะ อนุญาตเก็บภาพบรรยากาศกินข้าว
ผักไข่ใหม่
รอบค่ำๆเพียงจำนี่แหละพี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะจ้าพรุ่งนี้เนาะว่าเราจะไปไหนกันนะจ๊ะทุกคน
โอ้ยพยายามมันห้ามเป็นแล้วมันจะอ้อ
สวัสดีจ้า
เก้า